สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับยังอยู่กันในคลิประบบพาส อี พี สาม นะครับอ่าเข้าเกมมาวันนี้ตอน สิบโมงเช้านะครับ ก็ ยังไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อัปเดตนี้จะเป็นวันศุกร์นี้นะครับ อ่าส่วนในตู้กาชานะครับ มีโปรโมชั่นอ่ามีโปรโมชั่นแสดงว่าตู้กาชาอาจจะมีการเพิ่มโอกาสทิ้งทวนนะ คงเป็นเอ็ดเวิร์ดแสงแน่นอนนะครับอ่าจริงๆด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวอะไรเนี่ยสามร้อยหกสิบหกวัน บ้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบั๊กแน่นอนนะอ่ะบั๊กตรงตัวเลขปีน่าจะผิดนะครับ คือถ้าเกิดเป็น สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผมว่ามีเน่าคาตู้นะ คือถามว่าตัวเอ็ดเวิร์ดนะครับมันเก่งไหมมันเก่งนะ ไปดูคลิปกันได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ตามล่าสุดขั้วนะ คืออาจจะมีการแบ่งเปิดบ้างนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ คือมันเก่งอยู่นะครับ ช่วยทีมเป็นอย่างดีนะ แต่ถ้าเกิดอยู่ยาวขนาดนี้เนี่ยมีเน่าคาตู้แน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวเลขปีน่าจะผิดนะครับ ต้องเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยตู้นี้นะครับก็จะจบลงในวันศุกร์นี้ตอน สิบโมงเช้าโหปิดเซิร์ฟ สิบโมงเช้าผมว่ามันมันช้าไปนะ เพราะว่าตรงนี้นะครับ อ่าน่าจะมีการลากยาวอยู่เหมือนกันนะ ในวันศุกร์นี้ผมว่าอาจจะมีเกิน สี่โมงเย็นนะเผลอๆมีแถมอีกนะครับ อันนี้ต้องรอลุ้นกันนะครับ อ่ะคือเรื่องตรงนี้นะครับในส่วนของร้านค้ากิลด์ครับมีคนถามมาเพียบเลยครับว่าเมื่อไหร่จะเปิดนะครับอ่ะถ้าเกิดดูในประกาศของตัวเกมเนี่ยอันนี้ก็น่าจะรู้นะครับว่าอ่ามีเหตุการณ์บั๊กเกิดขึ้นนะครับตอนที่เปิดเซิร์ฟมาเนี่ยในส่วนของเหรียญตรากิลด์ครับคือถ้าเกิดคนที่ทำเกี่ยวกับอ่า Ranger Point เนี่ยมันจะมีบั๊กนะครับบางคนก็เพิ่มเป็นพันของผมนี่เพิ่มเป็นพันเลยนะอ่าแต่ของบางคนนี่กลายเป็นศูนย์คือคนที่กลายเป็นศูนย์ผมบอกเลยนะครับว่าสบายใจถือว่าสบายใจคนที่เพิ่มเป็นพันเนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วงนะครับ เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยไปถล่มซื้อของนะครับ คือบางคนเนี่ยเขามีเพชรกิลเยอะด้วยไงแล้วพอเหรียญตรากิลเพิ่มขึ้นมานะผมผมนี่ถือว่าโชคดีนะ ผมยังไม่ได้ไปแตะต้องอะไรนะครับ คือในเกมนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาที่มีบั๊กนะครับแล้วได้ของมาเนี่ยถ้าเป็นของใหญ่ตัวเกมดึงคืนแน่นอนครับเหรียญตรากิลนี่ถือว่าเป็นของใหญ่นะ เพราะว่าเขาแจกน้อยนะครับแจกแค่ในส่วนของกิลวอลเท่านั้นนะครับเขาจะมีการดึงคืนครับถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะไม่มีการดึงคืนครับฉะนั้นเนี่ย ของที่ซื้อไปแล้วนะครับในร้านค้าเนี่ยคือของบางอย่างนะครับ เช่น ตั๋วกาชานะครับพวกอะไรเขี้ยวมังกรนะครับคัมภีร์อะไรพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะซื้อไปแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นตัวเกมเนี่ยเขาจะดึงคืนลำบากเขาก็เลยจะมีการดึงคืนนะครับในส่วนของเหรียญตรากิลนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่จับจ่ายใช้สอยมือเติมนะเกินจำนวนที่มีอยู่นะครับในวันศุกร์นี้จะมีการปิดเซิร์ฟและแก้ไขตรงนี้นะอ่ะฉะนั้นเนี่ยเปิดเซิร์ฟมานะครับคนที่มือเติมไปแล้วเนี่ยอาจจะติดลบนะครับข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขติดลบนะครับว่าง่ายๆก็คือต้องชดใช้หนี้นั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าบางคนอาจจะใช้ไปเยอะมากนะครับอาจจะติดลบเยอะนะครับ ถ้าโชคดีอ่าอันนี้เป็นกรณีที่โชคดีมากๆนะครับที่ตัวเกมใจดีนะเขาอาจจะแค่ reset เป็นศูนย์อ่ะแล้วก็เริ่มต้นสะสมกันใหม่นะแต่ข้อมูลเบื้องต้นที่ได้รับมาก็คืออาจจะต้องติดลบนะครับเพราะว่าใช้เยอะเกินจริงแล้วเขาจะชดเชยอ่าแต่ต้องรอดูนะว่าชดเชยคือจะชดเชยอะไรนะครับอ่าคนที่ใช้ไปแล้วตัวติดลบไปแล้วเนี่ยจะมีของชดเชยมาไม่รู้ว่าจะคุ้มค่ากันหรือเปล่านะอ่าส่วนคนที่เป็นศูนย์นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเปิดเซิร์ฟวันศุกร์เนี่ยก็จะได้คืนมาตามจำนวนจริงนะครับอย่างของผมเนี่ยเดี๋ยวก็คงกลับคืนมานะครับคงจะเป็นหลักร้อยนะผมไม่น่าจะมีเยอะขนาดนี้นะน่าจะมีอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสองร้อยนะครับก็ดีนะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้แตะนะครับไม่งั้นนี่แย่เลยนะเพราะว่าผมอาจจะไปถล่มซื้อตั๋วกาชาก็ได้นะครับอ่ะอย่างที่บอกครับเกมนี้เน้นย้ำนะครับเวลาที่มีบั๊กอะไรเนี่ยถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆเนี่ยรีบกระโจนไปคว้าเลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นของใหญ่ต้องระวังนิดนึงนะครับมีโอกาสที่เขาจะดึงคืนอ่าในอดีตเคยทำมาแล้วนะครับเกียร์เจ็ดดาวเนี่ยปิดเซิร์ฟดึงคืนเลยนะครับ โอเคเรื่องต่อไปนะครับ ขนนกที่หายไปนะครับในภารกิจหลายวันนะครับอันนี้มีคนบ่นเยอะมากเลยนะครับคือจริงๆถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมือใหม่ผมว่ามีผลนะแต่อย่างของผมเนี่ยผมไม่มีผลนะครับเพราะว่า ผมถ้าสมมุติตัวเกมไม่ได้มีการบังคับให้ทำภารกิจรายวันเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่เหมือนกันนะก็หายไปหลายพันนะครับแต่ผู้เล่นมือใหม่เนี่ยจำเป็นนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยขนนกรายวันเนี่ยอัเฉลี่ยสมมุติว่าได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะตีไปกลมๆเดือนหนึ่งสามสิบวันครับก็ สี่พันห้าร้อย ถือว่าเยอะนะเอาไปอัพเวลนะครับไปเก็บของได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่าซึ่งตรงนี้นะครับอ่าเบื้องต้นลุ้นนะอ่าผมใช้คำว่าลุ้นนะครับว่าขนนกอาจจะได้กลับคืนมานะครับในส่วนของโบนัสเคลียร์ภารกิจทั้งหมดสำเร็จอ่าเพราะตอนนี้เนี่ยมันติดภารกิจลูกแก้วศักยภาพอยู่เดี๋ยวจบกิจกรรมนี้นะครับก็วันศุกร์นี้นะจบปุ๊บเนี่ยอาจจะมีขนนกคืนมารวมถึงขนลุงด้วยนะครับเพราะว่าภารกิจเนี่ยมันก็จะมีการดึงคืนอ่าเดิมเนี่ยเล่น พี วี พี เนี่ยได้ขนลุงสองชิ้นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเอาขนลุงเนี่ยไปตีเพื่อนได้สองทีนะเออก็คือทำภารกิจนะครับตรงนี้รอติดตามนะอ่าฉะนั้นเนี่ยภาพรวมนะครับคือมันจะมีสามสิบขนนกจาก stage จุติด้วยตรงนี้เขาเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องเป็นอ่า Ranger Point นะครับก็น่าจะไปได้คืนนะครับตรงโบนัสเคลียร์ภารกิจทั้งหมดอ่านี้รอดูนะอ่าเดี๋ยววันศุกร์นี้เปิดเซิร์ฟมาก็คงจะได้เห็นนะครับว่านอกจากอ่า Ranger Point เนี่ยจะมีขนนกมีขนลุงเนี่ยมาเติมในโบนัสเคลียร์ภารกิจหรือเปล่านะครับอันนี้รอลุ้นนะอ่าในส่วนของอ่าแต้มนะครับ วันแรกสุดเนี่ยมันให้ หนึ่งพัน กับ ยี่สิบ ก็คือได้ หกร้อยนะครับแล้วก็ หกสิบ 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 ตอนแรกผมคิดว่าหุยถ้าเกิดแจกเยอะขนาดนี้เนี่ยแป๊บเดียวเคลียร์แน่นอนครับสรุปคือวันแรกสุดเนี่ยเขามีการชดเชยมันก็เลยให้มาเป็นสองเท่านะครับอันนี้คือเราก็จะได้เห็นของจริงแล้วนะครับว่าเราจะได้แค่วันละ ห้าร้อยสิบอ่าได้วันละห้าร้อยสิบแต้มเท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับระบบพาสเนี่ย มันก็จะเป็นทับห้าสิบไปจนจบเวลสามสิบนะอ่ะสรุปข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็นนะครับทับห้าร้อยครับไปจนถึงเวลสามสิบนะครับพอจบปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้อ่าจะเป็นทับหกร้อยแล้วนะครับแล้วก็เมื่อเราได้แต้มมาก็มาสุ่มเนี่ยคือตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่ก้ำกึ่งนะครับเพราะว่าขนนกที่เราสุ่มมาเนี่ยมันอาจจะได้ตรงนี้คืนมานะอันนี้เรารู้แล้วกันนะครับว่าในส่วนของภารกิจรายวันเนี่ยจะได้คืนหรือเปล่า อ่าคือในรอบนี้นะครับซีซั่นนี้เนี่ยจะไปจบนะครับปลายเดือนสิงหานะครับซึ่งตรงนี้ผมคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าถ้าเราเก็บนะครับภารกิจรายวันครบทุกวันนะแล้วก็เคลียร์นะครับภารกิจรายสัปดาห์จนครบเนี่ยอ่าเดี๋ยวมันจะ reset นะครับภารกิจรายสัปดาห์รอบที่สองเนี่ยจะไปเป็นวันที่สามฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเคลียร์ตรงนี้จบนะครับจะเป็นประมาณวันที่สิบห้าสิงหาเก็บครบทุกอย่างนะครับฉะนั้นเนี่ยวันที่สิบห้าสิงหานานอยู่เหมือนกันนะอีกสองอาทิตย์นิดๆเลยนะครับผมก็จะได้ป้อมพีโก้คือดูเท่หรือเปล่าเนี่ยเออก็สิบห้านะครับอ่าหลังจากนั้นก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันนะอ่าว่าแต้มที่เกินมานะครับก็จะไปสุ่มนะครับอ่าเป้าหมายหลายๆคนก็คงจะเป็นตั๋วกาชานะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย เน้นหา Ranger นะครับ อ่าส่วนคนลุงก็อย่างที่บอกนะครับว่าในภารกิจเนี่ยไม่มีเลยนะครับ อ่าก็คงต้องไปลุ้นนะส่วนสายเติมอ่าอันนี้มีคนถามว่าสรุปมันคุ้มหรือไม่คุ้มผมมองว่าคุ้มมากๆครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคืออย่าไปเทียบกับเกมอื่นผมไม่รู้ว่าเกมอื่นเนี่ยการซื้อของอะไรอ่ะมันอยู่ใน rate ราคายังไงนะครับแต่เกม Ranger เนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าจะให้เป็น Ranger เนี่ยผมว่ามันเยอะเกินไปนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอ่า ruby นะครับอ่า ruby ได้สรุปเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะผมลืมดูตรงวันแรกๆนะครับสรุปได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ ruby เนี่ยอ่ะสมมุติว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ruby นะครับเราไปซื้อนะครับเนี่ยราคามันก็เท่ากับอ่า Ranger Pass แล้วนะสองร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้โบนัสขึ้นนะถ้าโบนัสไม่ขึ้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าอันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าผมมองว่าค่อนข้างจะคุ้มนะแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าใครที่สามารถ จับต้องได้นะราคานี้ผมมองว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าตกกาชารวมทั้งหมดเนี่ยสามสิบแปดใบเยอะนะเออเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเก่งๆได้เลยนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่าเกมนี้เป้าหมายก็คือตามล่าหา Ranger ตัวเก่งนะครับภารกิจรองก็คือหาเกียร์นะครับมาเสริมความแข็งแกร่งให้ Ranger เนี่ยมันโหดขึ้นอ่าส่วนการหากบเนี่ยสายฟรีนะครับทำได้ทุกคนนะครับอ่าก็หากบนะครับเดือนเดียวเนี่ยกบดำก็อาจจะสามารถปั้น max ได้เลยภายในเดือนเดียวนะถ้ามาตรฐานก็จะอยู่ที่ประมาณสองเดือนนะครับส่วนกบม่วงเนี่ยผมมองว่าดีเลยนะครับมันทำให้ลดระยะเวลาเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะปั้นแสงมืด max อ่าฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่นะบางคนที่บอกว่าไม่คุ้มก็ข้ามครับเกมนี้ง่ายๆเลยอะไรที่ไม่คุ้มเนี่ยก็ข้ามไปเลยนะเออแต่ผมมองว่าผมค่อนข้างจะคุ้มอ่าส่วนคนที่ถามมาว่าถ้าเลือกซื้อนะครับระหว่างอ่าแพ็กเกจนะครับสี่ร้อยยี่สิบ ruby อ่าอันนั้นเนี่ยราคามันถูกกว่าใช่ไหม สองร้อยสี่สิบเก้า บาท อันนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า คือบางคนเนี่ยมีงบอยู่เท่านั้นครับ ก็เลยถามว่าจะซื้ออะไรดี อันนี้เลือกยากนะ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกซื้อ Ranger Pass อ่า เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นมือใหม่จริงๆเนี่ย มันก็ได้กบเพิ่มนะ คือตั๋วกาชาก็ต้องไปลุ้นอยู่ดีครับ คือตั๋วกาชาแล้วก็ ruby เนี่ย มันก็จะไปเปิด Ranger ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปซื้ออ่าแพ็กเกจ สี่ร้อยยี่สิบ ruby สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ย มันต้องลุ้นอย่างเดียวเลยไง มันไม่มีอะไรที่มันได้ฟรีเลยไง มันอาจจะแบบฟิวไปเลยนะ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท เปิดแล้วแบบไม่ได้อะไรเลยนะครับ หรืออาจจะเปิดแล้วโชคดี อ่า อันนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่จะเป็นจะต้องเลือกนะ แบบมีงบประมาณอยู่แค่เท่านี้นะครับ ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่าง สี่ร้อยยี่สิบ ruby กับ Ranger Pass อันนี้ไปตัดสินใจเอาเองนะ ว่าเราอยากจะแบบว่าอ่ะอย่างน้อยก็มีอะไรติดไม้ติดมือมาบ้างนะครับ หรือว่าแบบไปลุ้นนะครับ อ่า ถ้าเกิดเป็น สี่ร้อยยี่สิบ ruby มันก็เยอะนะ อ่า ก็อาจจะเปิดกล่องเกียร์นะครับ ได้สองรอบก็จะได้เกียร์ดีๆมานะครับ แต่เนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบ มันยังเอาไปเปิดอะไรไม่ได้ไง แต่ตั๋วกาชาที่ได้มาเนี่ย อ่า รวมกับ free pass นะครับ สามสิบแปด ใบอาจจะเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวดีๆได้นะครับ อ่ะฉะนั้นอันนี้ผมไม่ตัดสินใจให้นะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อ่ะโคโรโบ Ranger ครับ คำใบ้พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปคำใบ้นะครับ อดใจรอนะครับว่าโคโรโบ Ranger ที่จะมาในวันศุกร์นี้นะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนะ ก็จะเป็นคำใบ้ห่างๆนะ วันพรุ่งนี้รอติดตามคำใบ้นะครับ ที่ช่องผมนะครับ น่าจะได้นะ ผมกำลังขอนะครับ อนุมัติอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ตอนดึกๆของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ไปที่เพจทางการ <laughs> เหมือนเดิมนะ เพจทางการตอนดึกๆนะครับ ก็จะมีคำใบ้ที่ใกล้เคียงความเป็นจริงนะครับ ถ้าเป็นคำใบ้จากช่องผมไม่ได้ครับ ใกล้ไม่ได้ครับ โดนด่านะครับ อาฉะนั้นเนี่ยรอติดตามแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็อัปเดตนะครับ ระบบ พาส อี พี สาม ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่า เปิดเซิร์ฟวันศุกร์มาเนี่ยก็น่าจะได้เห็นภาพรวมแล้วนะครับ ว่าสุดท้ายรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ